โยเอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Blox Fruits โอเคแล้วตอนนี้ในเมื่อเลวิทานมันเกิดเป็นที่เรียบร้อยผมและพาเราของเพื่อนทั้งสี่คนจะไปตามล่าหาเลวิทานเพื่อเอาหมัดใหม่กันนะครับผมแล้วซึ่งวิธีการหานะเราต้องไปดึงหัวใจมันมาด้วยการใช้เรือนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปขึ้นตอนท้ายคลิปนะเออตอนนี้ดูไปก่อนนะครับไปโอเคไปเดินทางหากันเลย let's go
ที่นางแกมาเลย
ไอไอมานี่เลยไอ <laughs> ไอไอ และเพื่อนของผมก็ได้ทำการท้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วซึ่งตอนนี้ในเมื่อเพื่อนผมท้อผมยังมีเพื่อนอีกสองคนพร้อมกับฝรั่งแล้วก็ผมนะครับดังสรุปก็คือ แต่บอดอะมีบอดด้วย
หาได้ได้เลยพี่แทนนี่ไอ้แทนคุณในหน้าหนังหมาเหี้ย
คน คนละคน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เรื่องราวมันเริ่มมาตอนลงไปเล่นไปเล่นประหลาด
เฮ้ยทำไมรีเวทานมันชอบซิกแซกจังวะ
เรื่องราวมันเริ่มมาตอนโฮมทีเดนเล่นประหลาด เอาไอ้ตัวเกียร์ วิ่ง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  เออมึงตายตีตี้เลยเถอะให้กูขอร้อง ตายตีตี้เถอะไม่มันออกนอกอาณาเขตแล้วเนี่ย
เร็ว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 
โอ้ยโอ้ยสามพันสวย
สวยสวยสามพันสามพัน
easy easy ก่อนมา easy มาก่อนเลย อันดับแรก
easy easy เออเรียบร้อยเรือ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 อยู่ไหนเอามาขนหัวใจมาดิ เรืออยู่ไหนอะ
ไม่รู้
แถวๆนี้ละ
โอ๊ยตอนตายตอนตายมันต้องได้ของอะไรปะตอนตายมันต้องได้เงินอะไรปะ
เอานั่นไงเรือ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 อยู่นู่น
งานเรือนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กำลังไปกำลังไป เร็ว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 
เร็วเราด้วย
เจอแล้วไงต่อ
หัวใจเลเวทานอยู่นู่น
รอรอรอเอ้ยรอกูด้วยเอ้ยรอกูด้วย โอ้เต็มไปหน้าหมด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะจะได้ไหมเนี่ย
ต้องหัวใจอ๋อโอเคครับ
แป๊บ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 ฉมวก
โอ๊กยิงโอ๊กยิงโอ๊กยิง
ปิ้ว
เผยประสบการณ์
เอามันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงอ่ะขับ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 เข้าไปใกล้ๆดิ
ไม่
ให้เราขับให้
ไอไอไอเร็วเร็วไอพอแล้วพอแล้วยิงยิง
เลยเลย
เออขับกลับกลับกลับตีตีขอขับตี
เออ ไปไป
เร็วเลย
มันน่าแซ่บมากเลยนะแม่โคตรน่าแซ่บอ่ะ ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นมีน้ำจิ้มซอยจูข้างๆกูน่าจะฉีกนิดนึงเลยเนี่ย ผมไม่ใช่คนเถื่อนนะผมเป็น โอ้โอ้ไปถึงแล้วโอ้ ไม่ไม่อยู่ไอ้เฮียแล้วมันพิมพ์จีจีอยู่ในแบบ เนี่ยไม่พิมพ์จีจีอยู่ในช่องคอมเมนต์
เรียบร้อยครับ อู้ได้แล้วนะครับผม
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เวลาหกโมงเช้า หกโมงครึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปทำหมัดใหม่กันเลยนะ หมัดหมัดใหม่นะครับผม โอเคโอเคมีนะครับผมอย่างแรกเลยเวลาเออครับ อันต่อไปแล้วผมเป็น ร้อยยี่สิบ ยี่สิบวิป อันที่สามครับ ยี่สิบพายแฟกครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้หาได้จากไหนเดี๋ยวขึ้นรูปครับ เอาคุยครับเอาอันนี้ครับ ก็จะได้ใช้ material แล้ว มันบอกว่าต้องการเงินห้าล้านกับอีกห้าพันนะครับผม ไอ้ลืมบอกครับมาใช้ Dark Fragment อีกสองอัน เออโอเคแบบเรียนรู้เรียบร้อยครับได้มันใหม่ไปเรียบร้อย นี่ครับฟัน โอเคโอเคผมไปฟาร์ม mastery อยู่นะเออเดี๋ยวเจอกันตอนฟาร์มเสร็จแล้ว
โอเคนะครับผม โอเค มาเรามาอยู่กัน อ่ะ อันนี้แบบปิดปิดเปิดเทียนทิ้งไว้ก่อนนะ อ่ะ ถอดผ้าคลุมได้นะครับ ว่า damage มันจะเท่าไหร่ อ่ะ มาครับ ไอ้ก็จะประมาณนี้ ท่าฟัน ไอ้ท่าตีปกติครับ โป้งโป้งโป้ง อ่ะ ตีกับ dummy ตัวนี้ โป้งโป้งโป้ง โอเค ทีละห้าร้อย damage แรงมาก อันนี้บวก buff สี่ เอ็ม ด้วยนะครับผม อ่า อันต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ อันต่อไปนะครับผม Blood Bane Drain นะครับผม ชุบโป้งซุปปัง โอเค ก็จะประมาณนี้ เป็นการดึงเข้าไปครับ ดึงวิ่งดึงเข้าไปครับผลักไปผลักอ่ะ เอาง่ายวิ่งไปผลักชาร์จหมัดแบบนี้ครับ อ่ะ มีมีท่าไหมเนี่ยอ่ะ ประมาณนี้ชาร์จหมัด แล้วก็วิ่งไปผลัก ฟึบโป้ง อ่า เห็นชัดอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอาอันนี้มุมมองคนที่หนึ่งเลย ชุบปุ๊บโป้ง โอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณ damage เท่าไหร่นี่ สามพันแปดร้อยครับ ถ้าใส่ผ้าคลุมหรืออะไรเพิ่มอีกประมาณสี่พันนะ เออ อันต่อไปนะครับ X นะครับ Scarlet Tear ชึบ ฟู เป็นการปาดกรงเล็บไป อ่ะ เอาใหม่ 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 เป็นการปาดกรงเล็บไปนะครับ โอเค รอรอเอาใหม่ Scarlet Tear อ่ะท่าก็จะเป็นแบบนี้ มีกรงเล็บอิเล็กโตมาแต่เป็นสีแดง จากโพส โอเค นี่ครับผม สาม สอง ชุบ ปาดกรงเล็บออกไป โคตรจับ อ้าว อันต่อไปครับ skill C Devourer of World ครับ สามร้อยห้าสิบ mastery ครับ เอ้ย skill X สอง สองพันนะครับ ประมาณ สามพัน damage หรือว่ามันจะถ้าโดนจังๆมันจะแรงอ่ะ อ่ะ ลองดูลองดู ถ้าโดนจังๆมันอาจจะแรงนะครับผม จุ่ม สองพัน โอเค เท่าเดิม อ่ะ C Devourer of the World of World ครับ สามร้อยห้าสิบ ครับ สามร้อยห้าสิบ mastery skill C ครับ ปุ๊บ เป็นการจับปิงเข้าไปครับ แล้วมาดูด แล้วก็ปล่อยลำแสงเพิ่ม โป้งโป้งโอ้โห อ่ะ เอาใหม่ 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 เอาใหม่ครับผม รอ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  อ่ะ เดี๋ยว skill อื่นไปก่อน ชึบ ชึบ โป้ง อ่า อันนี้ท่า pose เป็นการถือปิง ปล่อยปิงไปหา ชึบ ปุ๊บ ดึงเข้ามา แล้วก็กระจายตัวที่อยู่ข้างในครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวใส่ อ่ะ อันนี้ฮาคิบ้าง อันนี้ฮาคิเกาะนะครับ เพิ่ม damage อ่ะ skill Z ครับ โป้ง ชึบชึบ โป้ง สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ damage โคตรแรง อ่ะ อันต่อไปครับ X Scarlet Tear ชุบ สี่พัน damage อ่ะ โอเคมา skill C ครับ ไม่โดน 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 โอ้แต่มันล็อกให้เลยครับ ถึงจะไม่โดนเนาะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ชืบ ปิง เปี้ยว โอเคนะครับ ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนสำหรับหมัดใหม่เพียงแค่เท่านี้ เอาละครับ ก็หมดเวลา โอเค เจอกันคลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าอยากเห็นผมมาพากย์อะไรแบบนี้มั่วซั่วอีกก็ เจอกันครับ See ya.